สวัสดีค่ะ
ต่างๆลูก
สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะคะ โอ้มือที่ดีเด้อ เออท่านี่จังบ่เหมือนเนาะ ใบมอน
ไล่สดไล่สด
ใบมอน
สวัสดีครับ
ใบมอนมาสวัสดีครับก่อนเร็วๆ
เว้ยให้อ่ะ เว้ยให้อ่ะ ไปคุณไปวัดดีครับทุกคนไป
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะยังไม่มีใครเข้ามาดูเลย
มันหอนไปไม่เป็นลูกไป
สวัสดีวันสงกรานต์ไปเที่ยวใส่พี่น้อง
อ่า
ไปเที่ยวใส่นอ
เนี่ยห่อนอยู่คือบ่หันไปแม่นำ
<laughs> มัน เอาอยู่บ่
เอานี่ท่านเสียงแก่งเขาเลย
เอาบ่
นี่เยี่ยบอกว่าเจอนี่ เรือเราขอไปเริ่ม
เนี่ย
กินเขาก็ไม่ต้อง
เออมันสีใจเลยไหม
กินข้าวพี่น้อง ทอดสมปลา แกงปลา
จะป้องเขาไปเรื่องอยู่นะ
หัวกิ่ง
แย่
ไปเห็นอย่างบ่ได้ไม่ไป
เอาเพื่อขอไป
เดี๋ยวอย่าง
ถามซะก่อน
ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนฮ้อน ว่าจะไปใส่ดอกสงกรานต์ฮ้อนครับ สวัสดี เอฟ ซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้าท่านจ้า
เฮ้ยสิล่มมันสิล่ม
โอ้ยหนูหนู
เอาเราหามันเรียงเรียงมา
น้ำบ่มีมาหาไปปรุงไหมลูกไป
แกงอยู่แกงอยู่นี่ สวัสดีปีใหม่ไทยจ้าพี่กัญจนา
ตั้งน้ำแข็งใส่สองจานแล้วน้ำใส่เต็ม
สวัสดีปีใหม่นะครับผมพี่น้อง
เอาใส่เนื้อไปใส่เบิดเลย
ไม่กินเลยครับ
ครับ
สวัสดีครับหรือยัง
แม่ดีเกาให้เร็วเร็วมือแม่มีแต่
สวัสดีครับหรือยัง
มามา
แม่ไม่ดีเกา
แสงจานมองไหนอะ
นั่งกันก่อน
สวัสดีพี่น้องปองปาย
คือว่าคือว่า คือ มาต่อมา
วันนี้ได้บอกแล้วเรื่องงานไวจ้า
โอ้ โอ้เฮ็ดอย่างนั้น
พี่กัญจนามากกินข้าว
มันชอบอยู่อย่างไร
หัวกิ่งฝีมือเจหญิง
เรื่องงานไว้เอางานอยู่แบบพี่น้อง
แกงปลาใส่อันก็ไม่สม
เออมานี่มานี่มานี่ก่อน
แล้วก็ทอดสมปลาเบื้องบนก็ทอดสมปลาจะใส่บุญเหนือมัน เจ้าบ่เอาไข่ใส่ก่อน
ไหนเย้าก่อให้เด้อ
ใช่ปะ
อืม
เนาะใครได้กันละ
พออ่อมทอดมันขึ้นเล่าไข่ใส่เข้ากันเดียว
มันเขาได้กันรุ่นเขาได้กันต้องมาติด
มีปากอยู่
เวลาก็บอกทอดปลาหมึกก็มาให้นายกิน
สร้างเว้ย เขาผ้าทอดอันนี้เขาก็เอาสมเอาอันไข่ใส่ก่อน
หนาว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  หนาว
เอาหน้าจมปุดไปเลยได้
ร้อนไหมคะทางนั้น
หนาวจังเลย
ค่ะเบิ่งคลิปไลฟ์สดแต่หมู่บ้านบ่เห็นจ้า หมู่บ้านบ่ได้ไลฟ์ค่ะพี่น้อง ฮ้อนอยู่ดีพี่น้องเบิ่งสวัสดีสงกรานต์ค่ะ
เอามาพี่พานะ
ไม่ไปไหนเลยค่ะนอนดูแต่นอนฟินแลนด์นี่ลุยอยู่บ้านค่ะโอ้ยสวัสดี
ใส่กันมึงนะไม่ไม่ดีนะ
เอฟ ซี สองร้อยสี่ท่านจ้า
ใส่ใจกันมองไหนเออพี่เฮ็ดไอ้
นี่ตาแซ่บ
ใจกันมองไหนบ้าง
แซ่บอีหลีพี่น้อง มันก็ขอ
ใจมองไหนมึง
มันแกงทั่วป่ะเนี่ย
แจ่ว ทอดต้มปลา แกงปลา
ตำแกงทั่วป่ะ
ตำแตงแล้วก็อีกอย่าง โอ้ปลาซิว
ครับ ใจบ้าง
โอ้ปลาซิวพี่น้อง
ของแม่ดิ
แล้วก็คั่วกลิ้งฝีมือเจ๊หญิงนะคะ
ไม่รู้
มึงหอมแก้มฉันอยากได้
หมกม่วงคือของนี่
เอามาใส่
เขาไปไปมือเศร้าเขาไปสื่อ
จ้ะ
เอา
ขี่
มัน
มา
มอไซค์ไปซื้อบักม่วงมากิน
ยังแบบเลย หมาแสบไปเลย
ไม่หมดจบ
เอามา
หึ
ทำงานจ้าวันนี้
เดี๋ยว พริกแกงไม่บอกอ้วนกวนที่อ้วนนะคะ
เฮ็ดเฮ็ดผสมเฮ็ดแบบเลย
เอออหย่างคือเฮ็ดเป็นบ่
ผสมร้านนู้นเนี่ย
มันมาเรื่องมันมันเออ
เฮ็ดหลอดรูปจัง
ปลาส้ม
มันเพิ่ม
ฝีมือเพื่อนสาวอร่อย
มันเลย
เมื่อคืนกินเบิดผู้เดียวตัวหนึ่ง
หลอดรูป
มันฉีกขาดดี
มันบ่ทันได้ส้มปานใดมันบ่ทันได้เป็นปานใด
ว่าหรอวะ มาหอมแก้มเหมือนกันไหมเหรอ โอ้โอ้ปาก เอามาหอมแก้มเออ
จับ
อิหยัง
จับ
เออ
เอ้ยจับคอปาก
เฮ็ดนะ
โอ้ย
ได้ จับคอปากรู้มือฟงเนาะ
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะพี่โอ๊ตพี่ยาวสวัสดีค่ะ
ว้า
ปีใหม่สวัสดีปีใหม่ไทยทุกท่านนะคะขอให้เฮงปังๆทุกคนนะคะ
ว อืม
มันหมดแบบพี่น้อง
ว้า ว
สวัสดีค่ะสวัสดีพรุ่งนี้ยาวดูแสงทอง
ว้า ว อ่ะ
แสดงบ่จ้า
เอาเปล่า
แสดงอยุ่ใส่ สิบสี่เขาจะแสดงอยุ่ใส่เจยิน
อยู่อัน เขาเจ้าไปงานตัวหมดเลย อยู่ว่า
จะไปงานวุ่นจะมาห้ามไม่ยังหรอก
อ๋อสารคาม ไม่ได้ไปค่ะ ไม่ได้ไปเลยค่ะ ไปใหม่เต็มวงหมอมือแรกมืออื่น
ไม่เราจ้างไปงาน
เต็มวงพี่นุ้ยกำลังไลฟ์สดเลยตอนนี้เอาพี่นุ้ยกับไลฟ์สดบอกพี่
อืม
นี่ดูอยู่ขอบหัวบ่ ต้องไปเมืองสถานที่ว่า
โอเคค่ะ ชิมจ่ามาหมุนแม่นสิมามืออื่นหมดเจ๊
แต่ยินอยู่ว่ามันสิบสี่
อย่างนี้นี่ลุยว่าสิมาวันที่สิบสี่พี่น้อง
เงินได้ดี
แต่เขาจะมาต่างเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
เงินเงินมันสามมัน
เออ
ทางใต้ร้อนแต่ตอนบ่ายฝนตก ยโสธรก็ฮ้อนพี่น้องฮ้อนฮ้อนอีหลีเหรอ ไปใส่บ่ได้ดอกสงกรานต์ฮ้อนแฮง
ไม่เอาไม่เอาเลยไอ้ยังไม่เอาขอดีจ้ะ เมื่อยตัว
เมื่อย
เมื่อย
เมื่อยเมื่อยบ่ลูกยังก็หา
โอใจเสือสวยว่าซั่น
อยู่ในนั่น
ครับ
เล่นกันกับบ้าน
ที่กระดุมบ่ได้พี่น้อง
อ่ะ
เอา
เมื่อยกับเศร้ายัง
ที่บ้านเหรอ
ที่กระดุมบ่ได้ก็ได้ใส่แบบนี้
สิว่าเมื่อยอย่างล่ะ
วันสงกรานต์ละ ใช่หรอ
อ๋อ
มันตรงกลางก็เลยใส่เสื้อลายดอก แล้วเราไม่ได้ไปเที่ยวหรอกพี่น้องฮ้อน
อ๋อ อ๋อ
ฮ้อนแห้ง
เขายังบ่ลูก
สวัสดีมีความสุขค่ะเช่นกันนะคะเช่นกันนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน
อุ้ย
สวัสดีปีใหม่ไทยพี่น้องเฮงๆปังๆมีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ
อืม
เจ๊ยิ้มให้อีหยัง
อันนี้เครื่องตำแก้ว สวัสดีค่ะ
คันสิเอาอันซุ่มอยู่หันทรงตัวมันสิหอดเมืองนอกอย่างมันอันนี้ เพราะมันหลายมื้อแล้ว
นี่เอาหัวจังสิค่ะ
เออเจ้าหน้ากระเหยียบผ้าเข่าเข้าไป
ใบมอนใบมอน ยโสหอนมาจากโอ้ยสุดยอดหอนเลยพี่น้องเบิ่งเนี่ย เบิ่งรอบบ่หอนจังไดเบิ่งแดดเนี่ย
อะไร อะไร อะไร
อันนี้สิบแปดองศาป้าก็สิหอนคักเนาะพี่
อ่า
ลิง
พี่พี่ก็หอนหอนหอน
น้
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สองร้อยยี่สิบท่านนะคะ
น้องไปเรียนอยู่ปะ น้องสิบแปด
มาพี่น้องกินข้าวน้ำกัน บอกครึ่ง เจ้าหญิงบอกครึ่งแซ่บ
บางแอปเปิลยังมาซื้อส่งของ
ใช่ พากันไปเที่ยวใส่น้อพี่น้องสงกรานต์
เอมาอีมา
มาสิพา
มา
เด็กน้อยไปเที่ยวไปเล่นน้ำก็คือสิบ่คือดอกฮ้อนคัก
มามา ไปไป
ย้านโควิดกับของนั้นย้านไข้ย้านหยังกับของนั้น
ไปมา
เนื้อมันเปื่อยแต่กับอัน เจ้าหนังซุปไข่ก่อน
ำดื่มใช่ใช่ใช่
สวัสดี เอฟ ซี สองร้อยสี่ท่านจ้า เดี๋ยวจังหน่อยกินของแล้วจะพาไปชมบรรยากาศบ้าน บอกไฟจุกแล้วมันสมหรือมันหวานเจ๊
หวานอยู่เด้มันหันสุกปานใดได้จอยยังหวาน
มันหวานยุ่นบ่
อืมเนื้อได้หลาย สิหวานอยู่ ก็ซิมกับนี่ลุยๆว่า
บอกไฟสุกจักหน่อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปชิมแซ่บบ่
เป็นตาหวานเนื้อมันได้หลาย
สวัสดี เอฟ ซี สองร้อยสิบเก้าท่านจ้า เฮ็ดหยังพวกเฮ็ดหยัง
ใส่เสาสะพาน
เฮ็ดสะพานบ่
อืมมันแล้วไปเด้ ยังสะพาน
เออเหลือแต่เฮ็ดสะพานเนาะ
หลังบ้าน
เมื่อไม่เป็นจุดไม่ใช่หรอ
กับสิเฮ็ดปูนกับเฮ็ดหม้องนั่งยังสะพานสะพานแล้ว
เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วจ้าเดี๋ยวก็ได้ปลูกผักไทยกินเองแล้ว อยู่ทางบุญฮ้อนแล้วแม่นบ่ค่ะพี่กัญจนา สวัสดี เอฟ ซี สองร้อยสามสิบสี่ท่านจ้า
อืมบักม่วงสุก หวานดีดี
กินข้าวพี่น้องแซ่บๆขอสอบกินข้าวสอบน้ำกันนะคะ
ซื้อมา โอ้แซ่บ
กินข้าว
ปิดพัดลมแม่หนู
กินข้าวเช้าตอน บ่ายสอง
ยกขึ้นไว้หนู
จ้ามาเนี่ย มาเนี่ย มอนแต่มันหนีเร็ว มาเนี่ย
อีหยังคักแต่หนู
มาเร็วดมเบิ่งแน่ขี้มันหอมบ่
หนูอย่าเพิ่งเว้ย
ยังอ้วน
น้ำ
เอา พี่น้องเดี๋ยวจะมาติพาไปชมบรรยากาศบ้านสวน เดี๋ยวตอนนี้ขอกินข้าวก่อนแป๊บนึง
หนูอย่าพึ่งนะหนู
ดัง
มันมะเนี่ย ไม่เยี่ยวดมเมืองแน่ครับอันขี้มันหอมบอลเลยหรอ
นี่ยังวะ
เอาครีมมาดมเนี่ยหอมบอ ครีมอยู่แก้มหลังหอมบอครับ
ออกเบิดแล้วบ่จ๊ะ
มา
ออกเบิดแล้ว
สวัสดีครับ เอฟ ซี หรือยังอ๋อเอาแก้มมาเอาแก้มมาดมเมืองหอมบอ ไอ้ครั้งนั้นมาครั้งนั้น ครั้งอีกครั้งนึงแหม่
หัวหลอกหอมแก้ม
อ่ะดมเมืองแก้มย่ามันแก้มย่าครีมหอมบอหอมบอ
หัวหอมแก้ม
หอมบอ โอ้ยหอมครับเว้ย
หัวหอมแก้ม
สวัสดี เอฟ ซี สองร้อยสี่สิบสามท่านจ้า
เอาแก้วน้ำไปใส่บานคือมีแก้วนี่บานหนู
พี่เด็กตักน้ำไม่เข้ามากัน
ผู้ใดคือกล่าวแก้วไปตักบ่ ไอ้หมอน
ไอ้มอน
ไอ้หมอนเที่ยวไป
โอ้ยไอ้มอนแล้วท่าน
อีด่าไอ้หมอนจักบาท เที่ยวไป ไอ้หมอนคือบ่รู้เรื่องว่า
เดี๋ยวประธานชิ้นจ่ามาหมุนมา สิไปไล่สวนให้เบิ้งมืออื่นมือละพี่น้อง
โอ้ย
มืออื่นชิ้นจ่ามาหมุนจังสิมา อืมเอากันแบบนี้ยัง จังไหนอ้วนไปจังไหน
หืมมันหลอกดัง
เอา ให้จังไหนด้วยมันออกดัง
ไปกินน้ำลายแหละมันรู้เกิดดังพุ่งโปะมาข้างดังเลยเสียเขาเอง
จามมัน
เออ
เราบ่อดเอาเขาก่อนอื่นเขาก่อนตัวจังจัง
บ้ามันอยู่ไหนเนาะ
อ๋อบ่อดก็ออกดัง
อ๋อมันอยู่แดงงือแต่มันเดียวไปอยู่แบบจากที่จามแล้วเขาดีดัง
อู้ดังง่ายหลาย
ไอ้หมอน
สวัสดีพี่น้องป้องปาย
เสียน้องเสีย
ฮะ
น้องเนี่ย
อ้าวผมกินเนี่ย
ฮะ
ข้าวผสม กินหรือเปล่า
เออ
หมอนที่บ่าไอ้หมอนที่บ่า
เราไปเฮ็ดอย่างนี้เฮ็ดยังกินมาถึงเฮ็ดในชุดปูนเอาเขาไปซื้อเองก็ได้
ไม่กินหรือเปล่าไม่ลองผสม
ทอดส้มปลา
ปลาสมนี่เนี่ยเสีย
เฮ็ดฮะ
เอาสมไปแล้วปลาสมนี่เยอะแสบเลย ปลาสม อะไรไงเสีย
ส้มปลาไหมอะ
ผมปลาลงเนี่ยเลย
ทอดได้หรอวะ
ผมเอาตัวเดียวอย่างนี้สองตัว
ทอดให้เราหน่อยเจ็บไป
ทอดทอดตัวนึงทอดนะ
ไอ้น้องก็ทอดให้
ไปถอยแล้วเนี่ยเราจะไปเย็นหนอง
ทอดกินข้าวใบก่อน ต้องเดี๋ยวไปสั่งเขา ไปกินข้าวกินก่อนก็ได้กินกินจะกินก็ได้
เขาบอกยังดอกบอกเร็วครับ
กินก่อนยังเฮ็ด
เรายังกินน้อยจ้า ว่าหลายอย่างพี่น้อง มกปลา
อันนั้นหมดเนี่ย
ทอดส้มปลาเบิดแล้วแกงปลา
อันนั้นแล้ว
หลายอย่างหลายอย่าง
เสือห่อนแค่นอนอัดอยู่
อิ่มแล้วค่ะอิ่มแล้ว
ฮะ
โอ๊ตกำลังไปทอดส้มปลาให้อันคุณปู
ไง สั่งอีหยัง
กินที่บอกผัวกินเบิดล่ะ
บ่บ่
กินที่บอกจะผัวไหม
ก้อยกิ้ง ส้มปลาแซ่บๆแล้ว
กินเพิ่นแต่เดี๋ยวของผู้เดียวกับท่านกินเด้
โอ้ยเบิดก่อนละ
แซ่บแซ่บหรือบ่แซ่บเด้อ
แซ่บอยู่วะ
ถ้าบ่แซ่บมันบ่เบิดดอก
ผัวกินมันมันบ่ได้ซิม เอาแล้วสิกินข้าวเจ้าบ่
เออ
ฮะ เอา
กินข้าวเจ้าตัวเนาะแล้วกินข้าวหยัง
ฮะ
กินข้าวเจ้าตัวต้องกินข้าวเจ้าประจำประจำเนี่ยล่ะ
เอาเบิดละเดี๋ยวมันขอไป
โอ้ยมันก็บ่กินง่ายแล้ว
จะห้องเอาให้เล่ากันที่หล่ะ
เราสิกินยามันสวยเลยเกือบบ่ายสองบ่ายสาม
สวัสดีพี่น้องป้องปาย ทุกทุกคน ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยังลูก
อยากนอน
โอ้ โอ้สิมาอยากนอนเอียงละบัด
เมื่อย
นะอยากแสบดัง
สิเป็นหยัง มุ่งไปเนี่ยเดี๋ยวมากิน
หัวกิ่งเตี้ยเองออกดังหมด เสียบอยู่หมด
จะกินยังได้ให้มันออกดัง
โอ้ย
เจียว เราอยากหาเจียว
เดี๋ยวเอาจอดสมปากกันลูก
โอ้เดือดปานนั่นที่เขาเอว เอวเขาขา
อืม
แกะตลอด
ฮ้อนก็ได้จะไปขับรถเกียวยังไง
เราอยากหาเจียว
อยากขับรถเกียวคนมาพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี สองร้อยหกสิบท่านจ้า ก็ได้ทอดส้มปลา ให้คุณปูเพราะว่าเพิ่นกินเผ็ดบ่ได้พอกินก็กินบ่ได้เพราะว่ามันเผ็ด เดี๋ยวจะมาสิพาไปชมบรรยากาศบ้านสวนเดี๋ยวขอล้างมือแป๊บนึงพี่น้อง ล้างมือก่อนนะจ๊ะทุกคน นี่ลุยพูนนี่ลุยลงไปชมงัวอยู่ทางล่าง เอาเฮ็ดหยังอยู่แต่กับงัวเพิ่นน่ะล่ะ ไปชมอันงัว เสางัวงัวสิออกลูก จะออกลูกอีกแล้วเด้พี่น้องงัวเพิ่นน่ะ สวัสดี เอฟ ซี สามร้อยสามท่านจ้า อบอุ่นน่ารักขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เมื่อยไปนอนพอพัดลมไป
เมื่อยมาลูก
เอาน้ำมันมาหาแล้วไปไว้ใจจะได้ถึงตัว
หาโอ๊ตเด้อ หาโอ๊ตโอ๊ตจะพาไปโยจะเปลี่ยนชุดอยู่
มันบ่มีได้หลายหลัง
หาโอ๊ตโอ๊ตจะพาไปโย
ไปลูกไปไป
ไปใส่
พา เอฟ ซี ไปชมบรรยากาศบ้านสวนมา
เก่ง
โอเค โอเคมาสั่นพี่น้อง ฮะ
เก่ง
เคจ้า พี่น้องเบิ้งนั่นน่ะ จังไหนมาแดดคักแดดเนี่ยแท้
เหมือนเหนื่อยให้ตากแดด
มันแดดเนาะลูกเนาะ
โอ้ย
โอ้ย
ตากแดด
ตากแดดบอ
เออเออ
มาพี่ลูก
ไปใส่
พี่เยาสวยขอบคุณค่ะ
ความไร
ซาร่าบ่เนี่ย ว้าวเสร็จแล้วเหรอเนี่ย
เจ๊แต๋ว
ศาลาริมน้ำมันย่างได้เหรอบ่ลูก
ทางนี้ อะไร
ศาลาริมน้ำนี่ลุยศาลาอัน
เย้า
อะไรครับ โอ้ยอย่าไปเหยียบแล้วลูกศาลาชมวิวฝีมือเขยใหญ่ตอนนี้พี่น้อง เขยใหญ่เราเฮ็ด ตอนแรกนะจ้างคนมาเฮ็ดซอยคนหนึ่งจ้างอ้ายแล้วนั่นล่ะบัดนี้ เราเราเราค่ายากกรีดยางเราก็เลยบ่ได้มา อ๋อนี่จะเสร็จแล้วเหรอเนี่ยนี่เฮ็ดสะพานยื่นไปหลังบ้านต่อออกมาจากหลังบ้านนี่ลุยเวลาเวลายามมื้อแลงก็ย่างออกมาหลังบ้านแล้วก็มาชมวิวสวัสดีค่ะพี่ยาวพี่โอ๊ตสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ไทยจ้าสวัสดี เอฟ ซี สองร้อย สามร้อยสองท่านจ้า สวัสดีปีใหม่ไทยเด้อพี่น้องขอให้อ่าทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆนะคะรอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเด้อพี่น้องเด้อขอให้ทุกคนเฮงๆต้อนรับอ่าปีใหม่ไทยนะคะหรือว่าวันเป็นวันสงกรานต์นั่นเองนะคะฮ้อนฮ้อนพี่น้องบ่ได้ไปเที่ยวไสดอกอะไรลูกเดี๋ยวมันจะเหยียบเหล็กเด้อหล่ะบ่ได้ใส่รองเท้านี่พี่น้องเหลือแค่นี้ก็จะแล้วแล้วนี่เมื่อวานเราก็ไปงานศพมื้อก่อนเราก็ไปงานศพพี่น้องก็เลยบ่ได้มานี่ล่ะก็เลยก็เลยมีประเด็นดราม่าที่ว่าอั่นอันอ่าคอมเมนต์ในคลิปอันเสี่ยต้อมเนาะว่าอั่นเขยเขยกลางคือบ่มาเห็นเฮ็ดซอยเขยกลางไปไสเขยกลางขี้คร้านจั่งซั้นจั่งซี้โอ๊ยข้อยก็เลยว่าโอ๊ยเนาะ เอฟ ซี เอ้ยสักแต่สิคอมเมนต์อยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ไปทั่วทีปทั่วแดนสวัสดีปีใหม่ค่ะลูกยาวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแต่ว่าพูดถึงว่าเราก็
ยาวยาว ยาว ยาว ยาว
หัวซาบ่แต่
ยาว
เราเออเราเราเฮ็ดหยังเราก็รู้อยู่แก่ใจเรานั่นแหละพี่น้องแต่ว่าบางทีเราก็อยาก
ยาว ยาว ยาว
อยากอธิบายอยู่เดะสำหรับเออ
ยาว
บางทีเพิ่นก็อาจจะเป็น เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่จั่งซั้นจั่งซี้นะเพิ่นก็อาจจะบ่รู้เพิ่นก็เลยจะถามหาหรือเปล่าแต่ว่าเพิ่นถามบ่เป็นบ่จักพี่น้องเราก็เลยเออได้ลงคลิปอ่าเคลียร์ประเด็นดราม่าไปแล้วนะคะเมื่อคืนนี้นะคะก็คือว่าเรายากกันล่ะหว่างสองสามมื้อก่อนก่อนงานศพหว่างก่อนจะปีใหม่หั้นโอ๊ตก็ไปเฮ็ดเวียกช่วยคุณแม่เนาะพี่น้องก็ไปอั่นก็ไปเฮ็ดเวียกไปขุดมันขุดมันสิบมื้อพู้นเดะพี่น้องจั่งแล้วขุดมันแล้วก็มาใส่ปุ๋ยใส่ใส่ปุ๋ยอ้อยใส่ฝุ่นอ้อยนั่นโน่นนี่อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดมันอยากไล่ก็ยากคือว่านั่นล่ะมันต่างคนต่างหน้าที่เนาะบางคนเพิ่นมารุ่นเพิ่นอาจจะบ่รู้จั่งซี้นะก็เลยบ่ได้มาเฮ็ดช่วยนี่ล่ะเพิ่นก็เฮ็ดจนว่าแล้วมื้อนี้นี่เรามื้อวานก็ไปงานศพมื้อก่อนก็ไปงานศพมื้อนี้ก็ก็เลยว่างเพราะว่ามื้ออื่นว่ามื้ออื่นจั่งสิไปงานศพเพิ่นสิส่งสการตกปลามื้ออื่นเนาะค่ะเลยว่ามื้อนี้เลยว่าพักมื้ออื่นจั่งสิไปนะคะก็เลยนี่ล่ะว่าจะมาเฮ็ดอั่นช่วยเพิ่นเพิ่นแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเราแล้วแล้วเหลือแค่นี้เนาะสวัสดี เอฟ ซี สองร้อยแปดสิบเอ็ดท่านค่ะลูกใครน้องเยาหนูเป็นลูกใครคะบอก เอฟ ซี หน่อยลูกแม่หญิงครับบอกเจ้าลูก
ลูกแม่หญิง
ลูกแม่หญิงครับลูกพี่หญิงค่ะลูกชายคนเล็กพี่หญิงค่ะน้องใบหม่อนครับน้องใบหม่อนครับใช่ไหมลูก
ใช่
ใช่ค่ะโอ้ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> น้องใบหม่อนพี่น้องลูกชายคนเล็กพี่หญิงนะคะบรรยากาศหลังบ้านนี่ลุยนี่กำลังเฮ็ดสะพานเหลือเหลือแค่นี้แหละพี่น้องเฮ็ดสะพานเยอะมากก็เสร็จแล้วนะคะสวยอยู่นะสวยอยู่สวยอยู่ได้อยู่ได้อยู่นี่พี่น้องสะพานยางไปมาแม่ลูกฮ้อนฮ้อนฮ้อนมามามาเร็วๆคุณน่ะบรรยากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้องมาล่ะมาฮะอย่าไปเพิ่นอย่าไปขี่รถเกี่ยวเด้อนี่สวัสดี เอฟ ซี สองร้อยเจ็ดสิบหกท่านจ้า
ย่างกลับไปกลับมาตีนวง เบิดแล้ว ก็ใส่เทีย
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสาธุสาธุจ้าเหมือนกันนะคะขอให้สุขภาพ ร่างกายแข็งแรงพี่โอ๊ตพี่เยาครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขค่ะสาธุค่ะคือกันเด้อพี่น้องเด้อ
กินกับแม่มา อู้ ยบักหลานะลูกห่อนบักกะแมง
เป็นลูกไผ่เพิ่นถามว่าเป็นลูกไผ่
เมื่อย
โอ้ เมื่อยบ่สั่น
ลูกแม่ยัง ลูกแม่ยัง
ลูกแม่
แม่จ๋า
ลูกแม่จ๋า พ่อทำอะไร ใส่ไข่น้ำเป็นบ่
แม่ครับผมทอดปลาให้น้องครับ
ลืมข้าวบ่จ๊ะ
ทอดปลาส้มให้คุณคุณปู่
ทอดปลาสมให้คุณปูเพราะว่า ขัวกิ่งมันเผ็ดคุณปูกินบ่ได้เนาะค่ะ
คือดังไว้ว่างันจะสร้างจมูก ก่อนเป็นแบบพริกเลย
โอ
แดง้คือ
หูดังใหญ่หลาย
เดี๋ยวมันขึ้นมันเลยขึ้นเลย
ทอดปลาสม ทอดปลาสมให้คุณปูสวัสดีเอฟ
โอ้
ซี สามร้อยเออเออเดี๋ยวจะ
โอ้โหโอ้ยโอ้
ไม่ได้ใช้มือ
โอ้โอ้โอ้อย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี สามร้อยสี่ท่านนะคะ น่ากินมากเลย
ไปทอดเสร็จก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดมา
มากินเพื่อนทอดนี่น่ากิน
ช่วยงานเสียตั้มครับ นะ
น่ากินมากเพื่อนทอด
ก็ต้องช่วยทำอยู่แล้ว
โอ้ เอาหอยไปได้ด้วยเสียวไปใส่มืออื่นต้องการเนาะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เราเดินมาเราคงจะไม่ได้ไปนู่นอ่ะ ช่วงเที่ยงใช่ไหมก็จะเสร็จไปส่งอาการเป็นไงด้วย
ต้องสกัดแล้วกลับมาที่ไปบ้านยอมนี่นี่ สวัสดี เอฟ ซี สามร้อยยี่สิบท่านจ้าโอ้ย ตกใจเบิร์ด ผสมปากพี่น้อง ใบหม่อนเป็นลูกใครคะ
โอ้ย
โอ้ยเป็นลูกหม่อนมาสั่น
พ่อละ
ไหนสุกหรือยัง
ดีแล้ว
ซุปเปอร์ตาบอก
เอามา
ฝีมือเชฟโอ๊ตนะคะ เอาน้ำมันออกกันนะเด้อเออโอเค
เดี๋ยว
เค้กไม่มีสอนอ่อนซ่อนไม่มีสี อุ้ยก็เป็นนักแสบผมว่า ว่างันก็เป็นนักแสบสวัสดีเด้พอจะบ่ได้ใส่ไข่ อืมพี่น้องส่งปลาผู้ใดอยากสั่งได้เด้อนี่เพื่อนสาวเพิ่นขายโลละร้อยสามสิบนะคะพิกัด
มันไปถึงอยู่เด้
กุดชุมแถวกุดชุมแถวนี่ส่งฟรีเด้อพี่น้อง
โอ้หุงเขาอยู่ใช่หรอจะให้เสร็จ
กำลังหุงขออยู่ไว้ก่อน
ปิดไง
เอาแบงอย่างงุ้มใหม่ที่ละ แล้วก็เอาอันนี้ไปเก็บด้วยนี่พี่น้องโลนึงเลยสามโตร้อยสามสิบบาท
ถือไปเลย
อร่อย
ไว้ตู้เย็น ของพี่
เออใส่ตู้เย็นขึ้นมาตากไว้
มาจะได้
สวัสดี เอฟ ซี สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดท่านค่ะ
น้ำหมด ไป
อยากกินชาเขียว
จะเปลี่ยนชุด จะเปลี่ยนชุด
เอาลงมาใหม่นะมวน
มามามาบดเร็วมาบด ภาพเพียเพียวไปเพียว
เอาลงมือไหวน้ำเด้อ ขี่มอไซค์มา
สมสมปูนได้ครับ
ฮะ อะไร เอฟ ซี น่ะนี่ น้องโอ๊ตทำหน้าที่เป็นพ่อครัว
ฮะ
น่ารักแท้ว่ะสัน
<laughs> โอเคพี่น้องครับเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดมา ทำงานช่วยว่างอะไรกันจะมาซอยเคยไงกับเคยหน่อยนะครับเนาะ แต่แต่อันดับแรกคือต้องพา พลขับไปขับรถก่อนนะครับ <laughs> พาพลขับไปขับรถซะก่อนนี่พลขับถ่าขับรถเกียวอยู่ มาถ่าขับรถยังวะ
เราพี่น้องจะลงไลฟ์แล้วนะคะที่ว่าจะไปเปลี่ยนสูตรมาเฮ็ดอันสะพานซอยเคยใหญ่กับเคยกลาง
โอเคจ้า จ้า
ก็เคยหน่อย ไลฟ์นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับไหนลูก
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ ไอ้เดี๋ยวสวัสดีครับอะไร